ททท.ภูเก็ตและภาคเอกชนนะครับประสานเสียงยืนยันภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ยังไปต่อครับสร้างรายได้เข้าพื้นที่แล้วกว่า 800 ล้านนะครับแม้ว่ายอดจองในเดือนสิงหาคมอาจจะชะลอตัวแต่ก็เชื่อว่าถ้าสถานการณ์ในไทยนั้นดีขึ้นนักท่องเที่ยวจะตัดสินใจมามากขึ้นในช่วงไฮซีซั่นครับทางคุณนันทาสิริรณสิริผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตได้กล่าวถึงภาพรวมในรอบ 1 เดือนของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามา 5 อันดับแรกคือสหรัฐอเมริกา อังกฤษ อิสราเอล เยอรมัน และสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า 800 ล้านบาทนะครับคิดจากค่าใช้จ่าย 50,000 บาทต่อทริป มีวันพักเฉลี่ย 11 คืน มีห้องพักเนี่ยเปิดให้บริการปัจจุบัน 30,000 ห้อง จากโรงแรมกว่า 400 แห่ง จากปกติก่อนสถานการณ์โควิด -19 ภูเก็ตจะมีห้องพักประมาณ 104,000 ห้อง และโรงแรม 1,900 แห่ง แม้ว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างต่ำกว่านะครับหากเทียบกับสถานการณ์ปกติแต่ทางททท.ก็พยายามประคับประคองและทำงานร่วมกับทุกภาคส่วน ในการทำให้เดินหน้าต่อไปได้ครับ
ก็ถือว่ายังอัตราเข้าพักยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ถ้าเทียบกับก่อนสถานการณ์โควิดนี้อัตราเข้าพักยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะต่ำแต่ โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นี่มันเป็นความหวังของทุกคนนะคะเป็นความหวังของคนภูเก็ตความหวังของประเทศไทยและเป็นโมเดลที่ต่างชาติจับตามองอยู่ที่จะ ดูโมเดลนี้ที่จะขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเช่นกันนะคะ
ด้านคุณธนวัฒน์อ่องเจริญสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ยังห่วงยอดจองห้องพักในเดือนสิงหาคมที่มีแนวโน้มลดลงเมื่อเทียบกับเดือนกรกฎาคมจากสถานการณ์การแพร่ระบาดทั่วโลกจากสายพันธุ์เดลต้ารวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับแม้ว่าภูเก็ตจะได้รับโอกาสที่ดีในการรับวัคซีนโควิด -19 ในปริมาณที่ค่อนข้างมากแต่อาจมีผลกระทบต่อการจากการยกระดับในหลายประเทศนะครับ ส่วนเดือนกันยายนเนื่องจากสัญญาณยังไม่ค่อยชัดเพราะว่าการจองล่วงหน้าในปัจจุบันใช้เวลาประมาณ 15 วันทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถตัดสินใจ ที่จะยกเลิกหรือว่า จองได้ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าสถานการณ์ในไทยนั้นดีขึ้นก็เชื่อว่าจะมีนักท่องเที่ยวตัดสินใจเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับและมองว่าอนาคตของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หากดูจากการดำเนินการที่ผ่านมาถือว่ามีความลงตัวมากขึ้นด้วยความท้าทายของการเปิดรับนักท่องเที่ยวในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนในภาวะโรคระบาดแล้วก็หวังว่าช่วงไฮซีซั่นนี้ครับจะได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเข้ามามากกว่าเดิมและเป็นจุดเริ่มต้นของประเทศในการใช้เป็นจุดขับเคลื่อนเศรษฐกิจในการกลับมาสู่การใช้ชีวิตใกล้เคียงปกติที่สุดเท่าที่เคยมีมาหลังโควิด -19 ครับ